<laughs> เตรียม
ลงไปอยู่บ้าน
เตรียมการ เตรียมการกักตัว
อืมสานแหตึกปลาในหนอง
ตัว ปลาก็อยู่หนอง อืม
ผักก็อยู่สวน
ไก่ก็มีไข่ก็มีแล้ว
เลี้ยงไก่ไข่
บ่ออกไปไสมาไสสิอยู่ได้อยู่ดอกปีหนึ่ง
โอ้ยโดนปานนั้นเนาะ
<laughs> อยู่บ้านเจ้าของนี่ละ กินอยู่นี่ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน ห้ามญาติเยี่ยม
ได้ยินว่าอบตก็มาแล้ว
อบต.ก็ติดแล้ว บ้านโศกเสือกก็ติดแล้ว
บ้านสุกเชือกก็ติดแล้ว บ้านโพไสก็
โพไส ก็กำลังไปตรวจ
อืมไปโพนทองโน่นโพติดหมด
โพนทองโน่นโพติดเบิดแล้ว
อ้อมแอมนี่ติดหมด
แล้วพ่อไย่แจ๊คก็เตรียมแหเตรียมวิ่งและบัด หากินเองอยู่นี่ล่ะ <laughs> อี บักโควิด <laughs> เฮ็ดคัก สานแหไว้ถ้าตึกปลา กินอยู่หนองเจ้าของ ผักก็กินอยู่สวนเจ้าของ
กล้วยอ้อยซอยแดง
เตรียมไว้ครบแล้ว
เขาอยู่แล้ว
ข้าวก็อยู่เล้าเจ้าของ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวมีหมด
มีหมดทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว